สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวเสดอนบอลเต็งทุกท่านนะครับผมเป็นไงกันบ้างนะเต็มอิ่มกันไปแล้วสำหรับในกลุ่มนะครับ สำหรับบอลวันนี้นะครับขอมองไปทางคู่อิสราเอลเจอกับอังกฤษในบอล U21 คู่นี้เจอกันมา3ครั้ง 3 ครั้งล่าสุดอังกฤษชนะไปได้ถึง2นัดนะครับเรามาดูที่ข้อมูลส่วนตัวกันก่อนนะครับอิสราเอลเสมอ2ชนะ2เสมอแค่1ใน1นัดมีดวลจุดโทษไปด้วย1นัดนะครับที่ชนะนะส่วนอังกฤษ4นัดหลังยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมอังกฤษนะชนะ4เกมติดได้7ประตูไม่เสียสักประตูเลยนะครับเจอกันครั้งที่แล้วนะเอาชนะอิสราเอลไปได้ถึง2เม็ดนะครับ มานัดนี้นะขุมกำลังเหนือกว่านะครับฟันธงยังไงอังกฤษพิชิตชัยแน่นอนครับผมสำหรับเกมนี้นะอีก1คู่ขอมองไปทางคู่สเปนเจอ UK ในบอล U21 เหมือนเดิมนะครับเรามาดูที่5นัดหลังครับผมสเปน เสมอไปถึง3ชนะอีก2ส่วน UK นะครับเสมอ2ชนะ3โหสลับกันเลยนะสเปนยังไม่แพ้ใครเลยมา14นัดนะครับความมั่นใจคือตีบวกแน่นอนนะครับคู่นี้เจอกันครั้งที่แล้วเสมอไป 2-2 นะมันมากนะครับสำหรับเกมที่แล้วนะมารอบนี้สเปนคงโถมหนักแน่นอนนะครับผมฟันธงยังไงสเปนเน้นชัยแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมที่สนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราบอกว่ามาจากช่องทาง YouTube ผมเพจหรือแม้กระทั่ง TikTok เข้ากลุ่มฟรีๆกันไปเลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในกลุ่มมีทั้งการนำเล่นบอลสดโครงการสร้างบ้านแล้วก็มีให้เล่นนะครับ คนดวงซวยนะบิลไม่แตกนะครับเราคืนทุนให้นะครับผมสเต็ปไม่แตกเราพร้อมแจกทุนคืนทุกท่านเลยนะครับผมแอดไลน์ JK888 ได้เลยนะครับ